สำหรับ MG6 นะครับจากการทดสอบ การดีไซน์ภายนอก และภายในนะครับทำได้อย่างสวยงามและลงตัว มีเบาะหนังแล้วก็ดีไซน์คอนโซลเรียบง่ายนะครับ อุปกรณ์การใช้งานอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครัน ในส่วนของกระจังไฟหน้าองค์ประกอบโดยรวมนะครับ สะท้อนความเป็น MG ได้เป็นอย่างดี ด้านหลังก็ดูหรูหรานะครับ ด้วยไฟท้ายแบบ LED สมรรถนะของ MG6 นะครับด้วยเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรเทอร์โบนะครับให้การตอบสนองที่ดีนะครับ แม้ว่าการใช้งานในเมืองอาจจะมีอาการรอรอบไปบ้างนะครับ แต่ก็เป็นรถขับสนุกครับ แล้วก็มันมาก เพราะว่าเทอร์โบตอบสนองได้เป็นอย่างดี น่าพอใจมากเลยทีเดียวครับสำหรับระบบการขับเคลื่อนเกียร์ก็ทำงานได้ดีนะครับ สำหรับสิ่งที่ชอบใน MG6 นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ใช้สอย โดยเฉพาะ ฝากระโปรงท้ายนะครับ มีความกว้างพอสมควรใส่ถุงกอล์ฟขนาดใหญ่ได้สบายๆ ภายในห้องโดยสารนั้นก็เป็นเบาะหนังสว่างนะครับ เป็นสีเบจ มีซันรูฟทำให้รถดูมีความเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สรุปอย่างนี้ครับ MG6 เนี่ยเป็นรถที่ sport SEDAN ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ผมว่าใครที่สนใจเนี่ยแนะนำอย่างเดียวครับ ต้องไปลองขับแล้วคุณจะชอบในความเป็น MG6 ครับ